ต้อนรับกลับบ้านจ้า ข้าวสวย ข้าวหอม ต้อนรับกลับบ้านลูก น้องร้องข้าวสวยร้องเลยเหรอ ข้าวสวยร้องไหมคะ ข้าวสวย ข้าวหอมมาให้แม่ดูจ้ะเนี่ย หนูชื่อข้าวหอมค่ะ หนูปลอดภัยค่ะ เป็นไรหรอ ข้าวสวยเป็นไรคะ ข้าวสวยเป็นไร หนูชื่อข้าวสวยค่ะ ต่อไปเป็นตาผู้ชายแล้วค่ะ
อาจจะหาทางกลับได้หรือว่าไปเจอเหตุร้ายใดๆจนไม่สามารถกลับมาบ้านได้นะคะ
ข้าวสาร น่ะพี่สาวหนูว่าข้าวสวยอะ เหนียว น้องกลับมาแล้ว
ใครทำแบบนั้นด้วยนะคะลองคิดถึงสภาพตัวเองถ้าถูกกักขังอยู่ในบริเวณที่แคบๆนะคะ
ได้กลับบ้านเราสักทีเนาะ
ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเลี้ยง